สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Crypto News นะครับ วันนี้วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกในคำถามที่เอ่อหลายคนในวงการคริปโตถกเถียงกันหนักมากเลย นั่นก็คือคำถามที่ว่า โด ควอนสมควรติดคุก สิบห้า ปีหรือไม่
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะคะ
ใช่ครับ คือเราจะมาวิเคราะห์กันในกรอบที่ว่าเหตุการณ์ของ Terra Luna เนี่ย มันเป็นเรื่องของการถูกโจมตีหรือ attack
หรือจริง ๆ แล้วมันคือการฉ้อโกงหรือ fraud กันแน่
ใช่เลยครับ
อืม ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่คดีที่แบบขาวหรือดำสนิทไปเลยนะ คือศาลเองก็ยอมรับนะคะว่ามันมีการโจมตีเกิดขึ้นจริงแต่จุดนั้นกลับไม่ใช่เหตุผลหลักที่ทำให้โด
อ่าฮะ
ควอนแพ้คดีค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาแกะกันทีละประเด็นเนอะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย คือเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่การ rug pull แบบที่ดึงเงินแล้วหนีไปเลย
ใช่ค่ะ ทีมงานยังพยายามพยุงระบบอยู่
ใช่ครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีการโจมตีครั้งใหญ่เกิดขึ้นจริง ๆ คล้ายๆกับที่เอ่อที่โซรอสโจมตีค่าเงินเลย
ใช่ค่ะ แต่จุดที่น่าสนใจมากในคดีนี้คือศาลไม่ได้สนใจเลยว่าใครเป็นคนทุบ
อืม
แต่ศาลกลับสนใจว่าคุณขายของที่ตั้งอยู่บนคำโกหกหรือไม่
อ๋อ
นี่คือหัวใจของคดีเลยค่ะ
แปลว่ามันเป็นเรื่องของการโกหกเชิงโครงสร้างเลย
ถูกต้องค่ะ อย่างคำโกหกข้อแรกที่ชัดมากๆเลยนะ คือเรื่องที่โด ควอนอ้างว่าระบบมันฟื้นตัวได้เองหรือ self healing
อ๋อ ประเด็นนั้นที่จริง ๆ แล้ว ยู เอส ที เคยหลุด peg มาก่อนแล้วในปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องแอบให้ Jump Crypto เข้ามาช่วยพยุง
โดยที่นักลงทุนส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ค่ะ เท่ากับว่าคำว่าฟื้นตัวได้เองมันไม่เคยเป็นความจริงมาตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะคะ ยังมีคำโกหกข้อที่สองที่ร้ายแรงไม่แพ้กันเลย
เรื่องแอปชายใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
อืม
ที่มีการสร้างภาพว่ามีธุรกรรมบนบล็อกเชนผ่านแอปชายแบบจำนวนมหาศาลเลย
เพื่อปั่นราคาแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นว่า ยู เอส ที ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายจริง
ซึ่งทั้งหมดนี้มันเข้าข่ายการหลอกลวงนักลงทุนโดยตรงเลยค่ะ
ๆ ถูกเพลงเลยครับ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกับโทษ สิบห้า ปีล่ะครับ ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้รวยจากการทุบระบบโดยตรงนะ
อืม แต่รวยจากความเชื่อผิดๆของนักลงทุน ก่อนที่ระบบจะพังด้วยซ้ำ
นั่นเป็นประเด็นที่น่าคิดมากค่ะ ถ้าเราจะวิเคราะห์เรื่องความสมเหตุสมผลของโทษเนี่ย อาจจะต้องมองจากสามมุมมองเลยนะ
ครับ
มีมุมมองไหนบ้างครับ
มุมมองแรกคือมุมของกฎหมายสหรัฐเองเลย โทษนี้ สมควรค่ะ
สมควรเลยเหรอครับ
ค่ะ เพราะมันมีรูปแบบคล้ายกับคดีดัง ๆ อย่าง Enron หรือ Theranos หรือแม้แต่ เอฟ ที เอ็กซ์ ของ เอส บี เอฟ
อ๋อ ที่มีแก่นเหมือนกันคือการโกหกนักลงทุน
ใช่ค่ะ ซึ่งที่นั่นถือเป็นความผิดที่ร้ายแรงมาก
เข้าใจครับ แต่พอฟังแบบนี้มันก็มีความย้อนแย้งอยู่เหมือนกันนะ
ๆ ยังไงคะ
คือในโลกการเงินดั้งเดิม คนที่โจมตีค่าเงินอย่างจอร์จซอโรสกลับถูกมองว่าเป็นอัจฉริยะ
อืม
แต่คนสร้างระบบที่ผิดพลาด แล้วก็โกหกในโลกคริปโตกลับต้องติดคุกยาวนานขนาดนี้
นั่นคือมุมมองที่สองเลยค่ะ คือในมุมของความยุติธรรมทางการเงินโลก มันอาจจะดูไม่สมดุล
ใช่เลยครับ
มันเหมือนกับว่าโลกเราลงโทษคนขายฝัน แต่ไม่เคยลงโทษคนที่มาทุบฝันคนอื่น
น่าคิดมากครับ
แล้วก็ยังมีมุมมองที่สามอีกค่ะ คือมุมของคนในโลกคริปโตเอง
ที่มองว่านี่คือการฆ่าไก่ให้ลิงดูหรือเปล่าครับ
ใช่เลย
เป็นการส่งสัญญาณเตือนจากผู้คุมกฎว่ายุค trust me bro มันจบแล้ว
ถูกเพลงเลยค่ะ และนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนในวงการคริปโตบางกลุ่ม หรือแม้แต่ฝ่ายการเมืองอย่างฝั่งประธานาธิบดีทรัมป์ออกมาโจมตีระบบการกำกับดูแลที่เป็นอยู่
ถ้าอย่างนั้นโดยสรุปก็คือ โด ควอนไม่ใช่เหยื่อผู้บริสุทธิ์
ไม่ใช่ค่ะ
แต่ก็อาจจะไม่ใช่ผู้ร้ายเพียงคนเดียว ระบบมันพังเพราะโครงสร้างที่เปราะบาง แต่ที่มันขายได้ก็เพราะคำโกหก
ถูกต้องค่ะ
ส่วนการโจมตีเป็นแค่ตัวจุดชนวน
อืม
ศาลลงโทษที่คำโกหก ไม่ใช่ที่ระบบล่ม ดังนั้นในทางกฎหมายสหรัฐ โทษนี้จึงสมเหตุสมผลมาก
แต่ในมุมมองอื่นก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันได้
ใช่ครับ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า ในโลกการเงินยุคใหม่ที่ไร้ศูนย์กลางแบบนี้ เส้นแบ่งระหว่างความล้มเหลวจากนวัตกรรม กับการฉ้อโกงทางอาญา มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto News ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน
และจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ในโลกคริปโตกันนะคะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ